بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการถือศีลอดนั้น คือหนทางหนึ่งประตูหนึ่งที่จะนำเราไปสู่สวนสวรรค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะฟินญันนะบาบันยุกอลุละฮุอัรรยาน แท้จริงแล้วในสวรรค์นั้นจะมีประตูอยู่บานหนึ่งที่เรียกว่าอัรรยาน ยะดคุลูมินฮุสซออิมูนะยอมัลกิยามะลายะดคุลูมะอาฮุมอะฮัดุนฆอยรอฮุม ประตูนี้จะเป็นประตูสำหรับคนที่ถือศีลอดอย่างเดียวเท่านั้นในวันกิยามะฮ์ประตูนี้จะไม่มีใครได้เข้าเว้นแต่ว่าคนคนนั้นก็คือคนที่ถือศีลอดเท่านั้น และในวันนั้นพี่น้องครับประตูบานนี้จะเรียก คนที่ถือศีลอดเท่านั้น ไอ้นัสซออิมูน ประตูสวรรค์จะเรียกหาเจ้าของสวรรค์ ประตูจะมีประตูซอดากอฮ์ บริจาคทานประตูแห่งการทำความดีประตูแห่งการละหมาดประตูแห่งการ ออกรบการญิฮาดการสู้รบ และประตูแห่งการถือศีลอด สวรรค์จะเรียกหาเจ้าของของมันในวันกิยามะฮ์ และผู้ใดใครก็ตาม ที่ทำทุกอย่างเลยพี่น้องครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุถามท่านนบีบอกว่าแล้วถ้าคนคนหนึ่งทำทุกอย่างล่ะเขาจะเข้าประตูบานไหน มีทั้งละหมาดมีทั้งบวชมีทั้งซอดากอฮ์มีทั้งการแจกจ่ายอาหารมีทั้งทุกอย่างเลย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบกับท่านอบูบักรบอกว่าก็แล้วแต่เจ้าของเขาจะเลือกประตูบานไหน แล้วแต่เจ้าของเขาจะเลือกประตูบานไหนเขาสามารถที่จะเลือกเข้าได้ตามความต้องการของเขา ฉะนั้นเราอยากจะให้ประตูอัรรยานเรียกชื่อเราในวันนั้นพี่น้องครับ ถือศีลอดให้มากไม่ว่าจะเป็นวาญิบและก็สุนนะห์ต่างๆมากมาย และประตูบานนี้ ไว้เฉพาะสำหรับคนที่ถือศีลอดเท่านั้น